เปิดตัวแล้ว vivo V30e ใช้ชิป Snapdragon 6 Gen 1 ให้จอ 120Hz พร้อมกล้องเซลฟี่ 50 ล้านพิกเซล ล่าสุดทาง vivo ก็ได้เปิดตัว vivo V30e สมาร์ทโฟนน้องเล็กสุดในตระกูล V30 Series ที่มาพร้อมกับชิปเซตตัวกลางในราคาที่ประหยัด โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ Curve AMOLED ขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus 2400 คูณ 1080 พิกเซล รองรับค่า refresh rate 120Hz อัตราส่วน 20:9 มี contrast ratio อยู่ที่ 8 ล้านต่อ 1 สี 1.07 พันล้านสี ความสว่างสูงสุด 1,300 nit ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 6 Gen 1 Octa Core ให้แรมมาที่8 กิก ส่วนรอมมีให้เลือก 118 กิกกับ 256 กิก บนระบบปฏิบัติการ Android 14 ครอบทับด้วย FunTouch OS 14 ให้กล้องหลัง 2 ตัวที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รองรับระบบกันสั่นแบบ OIS เลนส์ ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 และ 5 GHz มีบลูทูธ 5.1 มี 5G มีพอร์ต USB Type C มีทั้งหมด 2 สีคือ Velvet Red และ Silk Blue ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 44 วัตต์ fast charge สมาร์ทโฟน vivo V30e มีรุ่นราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม8 GB ROM 118 GB มีราคาอยู่ที่ 27,999 รูปี หรือประมาณ 12,300 บาท และรุ่นแรม8 GB ROM 256 GB มีราคาอยู่ที่ 29,999 รูปี หรือประมาณ 13,200 บาทครับ